โอเคมาเทสเลนส์ก่อนส่งนะครับ กับตัวนี้นะ Olympus F 1.8 รหัส 146438 ตัวนี้นะครับ ส่งมาล้างเลนส์เนาะ ล้างเลนส์ทำความสะอาดแล้วก็จัดการไปให้ทั้งหมดแล้วนะครับชิ้นเลนส์ตอนมาเนี่ย เลนส์ชิ้นหลังเป็นราตายนะครับ แล้วก็มีฝ้าบางๆนะ ถ้าส่องกับไฟจะเห็น <coughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามองปกติอย่างเงี้ยไม่เห็นแน่นอนเนาะ เนี่ยแบบเนี้ย ส่วนชิ้นหน้าก็จัดการล้างไปให้หมดแล้วเนาะ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวพี่หนึ่ง เอาคลิกให้ดูนะ เห็นไหมเอ่ย ก็จะล้างไปให้หมดแล้วนะครับ ที่ชิ้นเลนนะ ส่วนด้านหลัง ก็จะเห็นเป็นราตายนะครับ เป็นจุดๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ แหวนโฟกัส หมุน smooth คลิก ปรับรูรับแสง โอเคนะ ข้างใน ในส่วนนี้เดี๋ยวพี่หนึ่งจะหมุนไปที่ F16 เห็นไหมเอ่ย โอเคนะครับ มันอาจจะมองไม่ชัดนะ เพราะตัวกล้องกับตัวเลนส์มันอาจจะมองแบบ ดูไม่สมมาตรกัน แต่จริงๆมันสมมาตรนะครับ ถ้ามองดีๆนะ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวก่อนส่งจะเช็ดไปให้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็จะแพ็คส่งคืนเจ้าของเนาะ ผ่านไปมาอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นเลนส์ Pentax 6x7 นะครับ 105 f 2.4 ตัวนี้อาการที่มาก็คือใบเบสไม่ปรับตามที่เราปรับรูรับแสงนะ ก็คือกลไกมันติดขัดนะครับ ก็จัดการถอดออกมาทำความสะอาดให้แล้วก็แก้ในส่วนนี้ เพราะตอนมาเนี่ยไอตัวเดือยตัวนี้เนี่ยมันอยู่ตรงกลางแบบนี้ มันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะไม่ชิดขอบนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ ก็คือกลไกภายในติดขัดนะครับ อันนี้ก็แก้ไปให้แล้วนะ นี่ อันนี้อยู่ในโหมด auto แล้วดึงมาที่ manual เห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะปรับรูรับแสง ขออภัย โอเคนะครับ ชิ้นเลนส์ก็จัดการไปให้แล้วนะ เลนส์มาดีอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าเลนส์ชิ้นหลังเนี่ย เห็นไหมเอ่ย มันจะมีจุดๆอยู่ข้างใน เป็นเลนส์ชิ้นข้างในนะครับ เป็นโค้ดลอกนะ ไม่ใช่รานะครับ พี่เหน่งถอดออกมาแล้ว แล้วก็มาทำความสะอาดดูแล้วนะครับ เป็นเนื้อโค้ด แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกับภาพนะ กลับมาที่ auto เห็นไหม ก็จัดการไปให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ทำความสะอาดไปให้ตัวโฟกัส มัน smooth มาอยู่แล้วล่ะนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ตัวเลนส์ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก เพียงแต่แค่กลไกมันติดขัดนะครับ ในบางส่วน อาจจะหมุนยากนิดหน่อยนะ โอเค เมื่อกี้หมุนไปที่ 2.4 เห็นไหม ดึงออกมาก็จะไม่ลง เราก็จะมาหมุนที่ พี่หนึ่งจะหมุนมาที่ F8 แล้วก็จะดึงออกมา เห็นไหมครับ 22 ก็คือกลับมาใช้งานได้ปกติเรียบร้อยแล้วนะ จัดการล้างไปให้แล้วนะครับ ก็จะมีโค้ดลอกอย่างที่แจ้งไว้เนาะ เนี่ยจะมองเห็นได้เลยนะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะ ขอบคุณครับ